เนี่ยครับมันก็ค่อนข้างที่จะ พุ่งประมาณแบบนี้เลยนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับผม <laughs> ผมว่ามันพุ่งจริงๆขนาดช่างกล้องผมยังกลัวเลยนะครับผมเป็น MERCEDES-BENZ CLA สองร้อย ซีรีส์เนี่ยเขาเรียกซีรีส์ ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับผมคันนี้เนี่ยผมแถมคัดเคลือบแก้วให้เลยสองครั้งนะครับผมแล้วก็รถเนี่ยมีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลดอกเบี้ยพิเศษผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนฟรีดาวน์เนี่ยตรงเนี้ยผมมีครบหมดนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมแก BIGCAR นะครับวันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของรถยุโรปเป็นรถเจ้า MERCEDES-BENZ CLA สองร้อย นะครับผมคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด ผมตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะยอดผ่อนนี่สุดพิเศษเลยครับคุณลูกค้ายอดผ่อนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะฮะก็เดี๋ยวเราลองมาดู detail ด้านหน้ารถว่า detail จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้านะครับผม ฝากระโปรงหน้าเนี่ยเบนซ์เขาก็จะมี power dome นะครับผมแบบนี้เลยนะฮะให้ดูลายออกจะดูแบบมีลวดลายหน่อยไม่ไม่โล้นๆเกินไปนะครับผมไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับผมไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ โอเคกระจังหน้าก็โครเมียมเลยกระจังหน้าตรงนี้ก็ออกดูแบบสปอร์ตละนะครับผม ถ้าเป็นเมื่อก่อนตัวโฉมปี สองพันสิบสี่ มันก็จะเป็นแบบของ เอ เอ็ม จี นะฮะแต่อันนี้เขาก็ตัดมาให้คล้ายๆเลยนะครับผมแต่คันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ไม่ใช่ตัวชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะฮะ ถัดมาในส่วนของเดี๋ยวโฟกัสไปที่ฝากระโปรงอีกทีนึงฝากระโปรงเนี่ยไม่ได้มีรอยสะเก็ดหินอะไรเลยนะครับมีแค่รอยสะเก็ดหินแค่ตรง ด้านนี้ สองที่เท่านั้นนะครับผม อ่าโอเคถ้าไม่สังเกตก็อาจจะไม่เห็นนะครับผมส่วนกันชนหน้าก็จะมีรอยด้านนี้ครับผมนี่ฮะกันชนหน้า นิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ในส่วนของ ต่อมาจะเป็นล้อแม็กแล้วกันนะครับผมล้อแม็กคันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับผม โอเคล้อแม็กก็ไม่ได้มีรอยตำหนิอะไรเลยนะครับผมสำหรับเจ้าล้อแม็กคันนี้นะครับผม โอเค ในส่วนของกระจกนะครับผมกระจกก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟเลี้ยวของกระจกเปิดประตูมาที่ตัวรถด้านนี้เบนซ์เนี่ยเขาจะมี อย่างนี้เลยนะฮะ เขาเรียกว่ากระจกเฟลเลตนะครับผม เวลาปิดขึ้นไปมันก็จะพับขึ้นมาให้ดูแบบทันสมัยมากขึ้นนะฮะผมก็มาดูในส่วนของรอยหัวน็อตก่อนแล้วกันนะครับ รอยหัวน็อตไม่มีการไขเลยนะครับผมทั้ง ประตูด้านหน้านะครับผม หากคุณผู้ชมยังไม่สบายใจเดี๋ยวผมดึงออกมาให้เลยครับผม นี่ครับรอยเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบหมดเลยนะครับผม ลองดูซูมมาถึงด้านนี้เลยฮะ โอเคก็ ถือได้ว่าด้าน ประตูด้านนี้ก็ปกติหมดถัดมาประตูด้าน ด้านหลังนะครับผม รอยหัวน็อตไม่มีการไขเลยครับ เนี่ยกล้องซูมมาเลยครับผม อ่ะมีด้านล่างด้วยนะฮะ โอเครอยหัวน็อตไม่มีการไขเลยนะครับผม แล้วก็มาดูด้านนี้เช่นเคยครับ ด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะโอเคไม่มีการไขประตูด้านหลังเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสบายใจเรื่องการเรื่องอุบัติเหตุหนักได้เลยเพราะทางเราเนี่ยรับประกันว่าถ้ารถจะมีอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำกอไม้เนี่ยเราซื้อคืนเลยแล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของด้านท้ายรถด้านท้ายรถเนี่ยตัว ซี แอล เอ เนี่ยเขาจะออกเป็นแนวแบบปีกแมงปอ มีปีกแมงปอแล้วเปิดไฟกลางคืนก็จะผมว่าสวยนะครับผม มันก็จะดูเป็นมิติหนึ่งสำหรับขับรถตอนกลางคืนเดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้ดูก่อนเลย นะครับ นี่ครับผมพอเปิดไฟตอนกลางคืนแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แอล อี ดี เลยนะครับผม ตัวนี้จะมีตาว่า MERCEDES-BENZ นะครับผม ถัดมาเปิดมาดูห้องเก็บของต้องบอกว่าเก็บของได้ค่อนข้างที่จะ ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับผม สี่คนผมว่าได้อยู่นะครับผม เวลาเดินทางไปไหนไกลๆแล้วก็ถัดมาในดูในส่วนของนี่ครับผม แบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลังรถนะครับสำหรับเบนซ์ยางอะไหล่เบนซ์นี่คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจมันไม่มีอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็อ่า ถัดมาจะเป็นรอยตะขงตะเข็บสำหรับด้านหลังนะครับ ลองดูได้เลยครับไม่มีรอยหรือรอยอะไรเลยรอยอาร์ตรอย ด้านหลังรถยังอยู่ตรงหมดนะฮะ นี่ครับถัดมาดูด้านนี้ครับผม ถ้ารถอะตูมตามตูมตามมานะครับคุณผู้ชมไอ้รอยพวกนี้มันจะ หายไปแล้วแล้วมันจะเรียบเนียนนะครับผม สังเกตด้วยด้วยด้วยตาเปล่านี่เรารู้เลยเวลาเราเปิดมานะครับ โอเคล้อแม็กด้านนี้ก็ ปกติหมดเลยนะครับผม ถัดมาในส่วนของประตูด้านหลัง ให้ช่างกล้องซูมเข้าไปไม่ได้มีรอยการงัดแงะอะไรเลยนะฮะ นี่นะครับผม อ่ะมาดูนะ จริงๆเราต้องดูด้านนี้ครับเนี่ยหัวน็อตไม่มีการแกะเลยนะฮะ ด้านนี้ก็ไม่มีการแกะเลยนะครับผม โอเคอันนี้จะเป็นเพจของ MERCEDES-BENZ นะครับผมจะระบุเลขตัวถังรถยนต์ว่าตรงกับสำเนาไหม ถ้าเลขตัวถังตรงนี้ไม่ตรงกับสำเนาเนี่ยแสดงว่ารถน่าจะมีปัญหาละนะครับผม ถัดมาประตูด้านนี้ก็ไม่ได้มีรอยไขหัวน็อตเช่นกันครับผม อ่าผมมองว่าคันนี้โครงสร้างโดยรวมโอเคหมดขาดอย่างหนึ่งคือห้องเครื่องครับผมว่าห้องเครื่องเนี่ย จะสวยขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูห้องเครื่องเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองเปิดดู โอเค ห้องเครื่องผมพูดได้เลยว่าว้าวครับผม ว้าวจริงๆ ว้าวยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะฮะ ก็ลองดูตะเข็บได้เลยครับผม ฝากระโปรงไม่ได้ไขนะครับผม นี่ครับ ไม่มีรอยไขหัวน็อตเลยนะฮะ รอยซีลจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผม ซูมเข้าไปด้านล่างได้เลยครับผม ปกติหมด ด้านข้างนี้ก็ปกติหมดเลยนะฮะ สำหรับตัวรถผมว่าโครงสร้างการตุ้มตุ้มตามตามนี่คันนี้ไม่มีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองดูรายละเอียดของเครื่องยนต์ว่าเครื่องยนต์เนี่ยรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาโฟกัสในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์คันนี้เนี่ย MERCEDES-BENZ CLA สองร้อย เนี่ยเครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ซีรีส์เขาจะเรียกว่า ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับผม ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า ระบบกำลังส่งเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด สปีดนะครับผม กระบอกสูบนี่อยู่ที่ สี่ สูบ บรรจุน้ำมันได้ ห้าสิบ ลิตร กำลังสูงสุดนี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเลยนะครับผม โอเค อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยเขาวิเคราะห์มาแล้วว่าคันนี้เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยในเมืองเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นอกเมืองอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็โดยรวมๆเนี่ยประมาณอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง ลิตรนะครับผมต่อกิโลนะครับผม ก็ผมมองว่าคันนี้ก็ประหยัดอยู่แล้ว น้ำมันไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้กินขนาดนั้นนะครับ เพราะด้วยเครื่องมันตัวเครื่องมัน หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดู detail ด้านในว่า detail ด้านในเนี่ยจะน่าใช้ไหม เจ้าของเดิมเนี่ยเขาจะดูแลรักษาเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามันดูกันเลยนะฮะ โอเคครับ โอเคครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของภายในนะครับผม ภายในก็คันนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับ สามารถตั้งเซตระบบได้ สาม ปุ่มนะครับผม เรามาโฟกัสที่เบาะเบาะค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะฮะ ผมว่าไม่ได้มีไมล์รถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน โลนะครับผม ก็เบาะก็ยังดีอยู่เลยนะฮะ แล้วก็มาดูในส่วนของ โอเค ขออนุญาตนั่งนะครับผม เข้ามาข้างในก็สตาร์ทเลยนะครับ โอเค โอเค เรามาเริ่มโฟกัสกันเลยนะครับผมว่ารถคันนี้น่าใช้ขนาดไหนนะครับผมก็ ผนังจับก็ยังปกติหมด รอยเลยอะไรพวงมาลัยก็มีรอยการใช้งานก็เล็กๆน้อยๆครับ ถ้าเราไม่ได้โฟกัสผมมองว่ามันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นจุดน่าสังเกตอะไรเลยนะครับผม คอนโซลก็ยังปกติดีนะครับผม หน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอที่ทาง Mercedes ให้มาเลย จออยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาโฟกัสกันที่แผงประตูนี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ แผงประตูนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยสามารถตั้งค่าได้ได้หมดเลย เราสามารถเซตว่าเบาะเราจะเซตยังไง สมมุติคุณพ่อคุณแม่คุณลูกขับอย่างเงี้ยเซตได้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นปุ่มปลดล็อก เบาะไฟฟ้า ปรับระดับได้นะครับ ไฟฟ้าหมดเลย ก็อันนี้ก็จะเป็นกระจกออโต้สี่บานเลยนะครับผม ไอ้พวกนี้ basic basic อยู่แล้วนะครับผม ห้องเก็บของก็มีสายชาร์จ ยู เอส บี สองสาย นะครับ สามารถเสียบชาร์จได้นะฮะ ที่วางแก้วน้ำก็วางมาค่อนข้างที่โอเคอยู่ เราสามารถยกได้เลย น่าจะสามตัวได้เลยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่นะฮะ โอเค คันนี้เนี่ยแอร์จะเป็นแอร์ Dual Zone นะครับผม จะมีสองตัวเลย เราสามารถปรับอุณหภูมิได้ว่าเราจะเรียกว่าอุณหภูมิคนขับเอาขนาดไหน คนนั่งข้างๆเอาขนาดไหนนะครับ แล้วก็แอร์เออเบนซ์เนี่ย ซี แอล เอ เนี่ยเขาจะจัดวางเป็นแบบนี้นะครับผม หน้าจอตัวนี้ทำอะไรได้บ้างก็หนึ่งเลยนะครับผมก็ แบบหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันวิทยุ เอฟ เอ็ม อะไรบลูทูธรับสายในรถปกติ Navigator ไม่มีนะครับผม ทั่วไปมีกล้องถอยหลัง อ่ะนี่ครับกล้องถอยหลัง ถัดกันมาดูที่ตัวหน้าปัดรถ หน้าปัดรถเบนซ์ก็แนวนี้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าจอดิจิตอลแต่อันนี้จะเป็นเข็มปกตินะฮะ ก็ ในส่วนของตัวนี้จะพวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ไอ้ตัวนี้จะเรียกว่า paddle shift นะครับ ไว้เล่นเกียร์อะไรเงี้ย เบนซ์เนี่ยเกียร์จะอยู่ด้านนี้ นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะปรับเป็น R เป็น N เป็น D แล้วก็เป็น P นะครับผม ถ้าเราเลือก D เนี่ยเราสามารถใส่โหมดได้ต่างๆเลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวสำหรับเบนซ์ ถัดมาในส่วนของคอนโซลหน้า คอนโซลหน้าจะมีตำหนิตรงนี้ครับผม นี่เลยตำหนิของเขาที่เจ้าของมา ตรงนี้ผมสามารถดูแลให้คุณลูกค้าได้นะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะครับผม ตรงนี้ผมสามารถดูแลได้ แล้วก็ข้างหน้าผมมองว่าก็ครบหมดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บแว่น เปิดไฟในรถ ต่างๆ ประมาณแบบนี้นะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวถัดมาดูด้านหลังกันดีกว่าว่าน่าใช้ขนาดไหน อ้อผมลืมบอกคันนี้แอร์แบ็กแปดไปนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ จะมาในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังรถเนี่ยเจ้าของอ่ะเขาจะปูพรมแบบนี้มาเลยนะครับผม เป็นพรมกระดุมนะฮะ แอร์จะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านหลังก็สภาพเบาะก็โอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ สภาพเบาะก็ยังโอเคอยู่เลย ค่อนข้างที่จะใหม่อยู่ ด้านหลังเนี่ยเบนซ์เนี่ย เวลาเรานั่งเนี่ย ซี แอล เอ อันนี้ผมปรับเบาะเมื่อกี้ผมปรับเกินมา แต่ผมว่าเวลานั่งเนี่ย ถ้าสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ย มันจะติด ติดหัวเลย ติดหัวเลย เราต้องแอ่นตัวแบบนี้มาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าด้านหลังนี่น่าจะถ้าเป็นเด็กๆนั่งสบาย วัยแบบ แต่ถ้าเป็นคนที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า ผมว่านั่ง นั่งไม่สบายนะครับผม เพราะคันนี้มันได้ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะฮะ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่แอร์ด้านหลังอย่างเดียวเลยนะครับผม ไอ อาในส่วนของเบาะด้านหลังก็ปกติหมดนะครับผม ก็ไม่มีอะไร มีแค่ไฟด้านหลังแบบนี้เพื่อส่องสว่าง ก็เดี๋ยวเราลองมาดู ในส่วนของการรีวิวรถว่ารถคันนี้การขับขี่เป็นยังไง ใช้โหมด เล่นเกียร์แล้วมีความขับสนุกไหม แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างปกติดีไหมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตอนรีวิวแล้วกันนะฮะ ครับ โอเคครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการ test drive รถคันนี้นะครับ ว่าการขับขี่เป็นยังไง ช่วงล่างเป็นยังไง อย่างที่ผมบอกนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม คันนี้ก็ อ่า เดี๋ยวช่างกล้องคาดเข็มขัดให้ผมหน่อยครับ โอเค นี่จะเป็นเสียงเตือน belt นะครับสำหรับ เสียงเตือน belt เนี่ยจะเตือนทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเลยนะครับผม ก็มาดูในส่วนของการเล่นเกียร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เกียร์คันนี้เนี่ยถ้าเราจะปรับให้มันเร็วหรือว่าพุ่งให้มันดั่งใจเราเนี่ยเรากด paddle shift ตรงลบได้เลยครับผม เนี่ยฮะมันก็จะเป็นเปลี่ยนคำว่าเป็น manual เป็น M ละนะครับเนี่ยเราเลือกอย่างเงี้ยมันก็พุ่งละ อันตรายครับผม ก็ถ้าความรู้สึกของผมนี่ที่ออกไปในกล้องผมไม่รู้ว่ามันจะพุ่งไหมแต่ผมว่าถ้าเราใส่เกียร์ตรงนี้ผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะมันจะค่อนข้างที่จะพุ่งอยู่นะครับผม ก็คันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยก็ มีในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ การความปลอดภัยเนี่ย Airbag เอ บี เอส เนี่ยยังไงครบอยู่แล้วนะครับผมเล่นเกียร์ก็เบนซ์เนี่ยง่ายมากเนี่ยเราใส่เราลบเนี่ยเราลบเนี่ยเราลบอย่างนี้ได้เลย นะครับมันก็ ค่อนข้างที่จะ พุ่งประมาณแบบนี้เลยนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับผม <laughs> ผมว่ามันพุ่งจริงๆขนาดช่างกล้องผมยังกลัวเลยนะครับผมก็โอเค ในส่วนของพวงมาลัยรถก็อย่างที่ผมบอกมีรอยแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมคอนโซลก็มีรอยแค่ด้านนี้ นิดเดียวเองนะครับผม ส่วนตัวโดยรวมก็การขับขี่อย่างนี้ผมไปทำการบ้านมาแล้ว ผมมองว่าช่วงล่างเนี่ยปกตินะครับผมการเลี้ยวการเบรกการอะไรเนี่ย การเลี้ยวเนี่ยไม่มีเสียงดังแก๊ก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 ไม่มีนะครับผมเบรกเบิกก็ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับรถไมล์ขนาดนี้ผมมองว่าไมล์มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลย มันเป็น rate การใช้งานของคนทั่วไปที่เขาใช้รถนะครับไม่ได้ซื้อมาจอด ก็คันนี้ผมมองว่าถ้าใครสนใจก็อย่าลืมโทรมาแล้วก็ไลน์มาสอบถามผมแล้วกันนะครับผม ถ้าไงวันนี้เดี๋ยวเราไปพบกับโปรโมชั่นท้ายคลิปแล้วกัน ถ้าคนสนใจจริงๆก็อย่าลืมติดต่อมานะครับผม โอเคครับ โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า MERCEDES-BENZ คันนี้นะครับผมเป็น MERCEDES-BENZ CLA สองร้อย ซีรีส์เนี่ยเขาเรียกซีรีส์ ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับผมคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกผมตั้งราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันคันนี้เนี่ยราคาเปิดตัวของเจ้า MERCEDES-BENZ คันนี้จะอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นประหยัดไปได้เก้าแสนกว่าบาทเลยนะครับผม ยอดผ่อนอย่างที่ผมบอกอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน สำหรับลูกค้าที่ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะผ่อนถูกกว่าก็สามารถใช้เงินออกรถได้ โปรโมชั่นของผมก็คือว่าคันนี้เนี่ยผมแถมคัดเคลือบแก้วให้เลย สอง ครั้งนะครับผม แล้วก็รถเนี่ยมีประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี หมื่น กิโล และตัวรถเนี่ยคันนี้ถ้าคุณผู้ชมไปเช็คเจอแล้วเนี่ยมีปัญหาอย่างเช่น ชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือมีการกอไมล์เนี่ยผมซื้อคืนเลยโดยระบุในสัญญาซื้อขายนะครับผม ก็ส่วนเรื่องดอกเบี้ยพิเศษผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนฟรีดาวน์เนี่ยตรงเนี้ยผมมีครบหมดนะครับผมสำหรับคนที่สนใจคันนี้ก็อย่าลืมโทรมาหรือไลน์มาสอบถามผมนะครับผมแก๊ปนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.